อันยอง สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMas Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นการอัพ patch 1.3 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใน patch 1.3 นี้เขามีอัปเดตอะไรมาบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูนี่นะคะ ก็มีการอัปเดต Battle Pass ใหม่นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ คุณเสี่ยวนะคะ หรือเสี่ยโอนะคะ ที่ทุกคนชอบเรียกกันนะคะ มาแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมไปเปิดกันเนาะ แล้วก็มีตู้อาวุธใหม่ แล้วก็สีดาวดีมากเลย ตู้นี้บอกเลย อยากกดมาก ไหนดูอาวุธหน่อยดิ Primogem นะคะ อัตราคีบวกโจมตีเพิ่มพลังชีวิตได้10นอกจากนี้จะได้รับโบนัสการโจมตีของพลังชีวิต โอ้เลิศเนาะ เนี่ยพวกซีรีส์นี้อ่ะ ถ้ามีสมุดเนี่ยให้บาบาร่าใส่น่าจะดีเนาะ กลายเป็นบาบาเรียนเลย <laughs> เพราะมันจะแปลง HP ออกมาเป็นพลังโจมตี บาบาร่ามันเติบโตเป็นเลือดใช่ไหม ก็แปรผันมาเป็นโจมตี ก็เลิศเหมือนกันเนาะ เกมนี้มันแบบใช้ทุกค่าให้เป็นโจมตีเลิศ อันนี้ก็ Primogem เหมือนกันเหรอ เพิ่มพลังโจมตี3 เมื่อโจมตีถูกศัตรูเป็น6ปี ซึ่งเอฟเฟกต์จะเกิดขึ้นนะครับโดยความเสียหายจะเพิ่ม12 10นะว่า อันนี้ไม่เปลี่ยนเลือดหรอ มันไม่ทำให้เหมือนกันอ่ะ จริงๆมันต้องเหมือนกันเนาะ ถึงจะดีเนาะ แบบซีรีส์นี้ก็ทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ย น่าเสียดายจัง ตู้เสียโอนะคะ อุ้ยน้องไดโอนา ตู้นี้นะคะ อยากได้ มีตัวที่3ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ยังไม่มีนะคะ อยากได้มาก โอเคค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการอัปเดต ตัวของกิจกรรมนะคะ โชคลาภหลากสีนะคะ โชคลาภหลากสี ให้กำลังพุ่งที่กระสงสัยว่ากล้องถ่ายรูป เครื่องหนึ่งจะมีปัญหา ตอนนี้เขาหวังว่ากล่องนี้จะสามารถถ่ายภาพที่มีโทนสีพิเศษออกมาได้ แต่ภาพที่ได้กับสีแปลกๆ ช่วยจินทอปะ แก้ไขปัญหาเรื่องสีที่ผิดปกติของภาพโดยใช้กล้องถ่ายรูป ถ่ายสิ่งที่มีสีโดดเด่น และนำภาพที่ได้นั้นไปแลกของสมบัติกับที่นี่นะคะ ขอให้นักเดินทางไปถ่ายรูปแบบประหลาดก่อน เรามาดูของรางวัล เลิศมาก ได้6 Primogem เลยนะคะ 60 ได้สมุดม่วงอีก 12 เงินอีก 120,000 ดีมากกิจกรรมนี้เลิศไม่ไหวนะคะทุกคน อันนี้เหมือนเดิมเราอ่านแล้วเนาะ อ่ะนี่มันบอกนี้ ในแต่ละวันนะคะ จะมีการกำหนดให้ถ่ายภาพที่แตกต่างกัน ซึ่งในตอนที่ถ่ายภาพเป้าหมายเหล่านี้จะได้รับภาพถ่ายหนึ่งภาพที่มีสีต่างกันแบบสุ่ม โดยที่ในแต่ละวันจะมีฟิล์มเนกาทีฟ 10 ใบสำหรับการใช้ถ่ายภาพ สำหรับการรวบรวมภาพทั้ง 5 สี สีชา สีคราม สีทอง และสีน้ำตาล และก็สีม่วง จนครบจะสามารถแลกรางวัลกล่องของขวัญนำโชคได้ที่นี่เพื่อรับรางวัลช่วยเกียรติสามารถแลกได้สูงสุด 8 อันนะคะ อันนี้ทุกหลากสี สามารถแลกเปลี่ยนภาพถ่ายที่มีอยู่กับเพื่อนได้โดยช่วงเวลาเดียวกันสามารถเก็บภาพที่ยังไม่ได้รับมากสูงสุด 50 ภาพ โดยเมื่อภาพที่ยังไม่ได้รับมีเกิน 50 แล้วภาพที่ได้รับก่อนหน้านั้นจะไม่กดรับได้และถูกทำลายตามลำดับ โอ้ งงนะคะ กิจกรรมมี 7 วันนะคะ โดยหลังจากสิ้นสุด แล้วกล้องถ่ายรูปแสนประหลาด จะไม่สามารถใช้ถ่ายได้อีก แล้วก็การแลกเปลี่ยนของรางวัลจะต่อเนื่อง 10 วัน หลังจากสิ้นสุดลงมันก็จะมี quest อ๋อ กิจกรรมนี้หมดแล้วก็ยังแลกของรางวัลได้นะคะ อีก 10 วัน อัลบั้มของฉัน ก็คือเราต้องแลกกับเพื่อนหรอหรือว่าไง อันนี้งงๆนะคะ เรื่องกิจกรรมถ่ายรูป อันนี้เป็นทดลองทดสอบพรสวรรค์นี้เป็นกิจกรรมทดลองใช้นะคะทุกคน เนี่ย 4 ตัวเลย เลิศมาก ก็มาลองใช้กันได้ อันนี้เป็นอาบิทนะคะดีแล้ว นี่ไงบอสใหม่นะคะทุกคน สั่นสะเทือนทั้งภูผา เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงนะคะ ซึ่งทำให้ภัยคุกคามที่ถูกกลืนไปนั้นเป็นเวลานานลืมตาขึ้นจัดการกับ ไพโม จีโอ ที่ยึดครองถ้ำโบราณสถานอยู่ ได้นำความสนุกมาให้ อันนี้นะคะดูของนะคะได้200 ดอกผลึกเลื่อนขั้นตัวละครทุกธาตุนะคะ ทุกธาตุเลยไหม ทุกธาตุยกเว้นธาตุลมนะคะ ใช่ไหม 1 2 3 4 5 โอเค ยกเว้นธาตุลมเนาะ อันนี้กิจกรรมที่ใช้อัพของเซลล์นะคะเนี่ยเขาพูดกัน มี Artifact Drop เหมือนเดิม Gladiator กับ Wanderer นะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราไปลงตอนเย็นเนาะ ส่วนประกาศอื่นๆนะคะ นี่เขาพูดแล้ว มีได้ 30 มีให้ไม่ใช่ 300 Primogem นะคะทุกคน ชดเชยที่ปิด save เนาะ มีตัวละครใหม่พูดไปแล้ว rate up นะคะ เรียบร้อย ฮะ อ๋อ อันนี้ rate up ตู้ที่2นะคะทุกคน แล้วก็จะมีตู้ใหม่มาอีกนะคะ ตู้ที่3ให้ทุกคนลองนะคะ โอเค รายละเอียดพวกนี้ทุกคนสามารถอ่านได้นะคะ มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องนี่ อันนี้จะมาเมื่อไหร่นะ นี่ เนื้อเรื่องของลิสเวลาเริ่มเนื้อเรื่องนะคะ วันที่10นะคะ แสงมาจากไหนกัน กิจกรรมตัวนี้เริ่มวันที่10นะคะ ทุกคน เหลืออีก7วันเนาะ สิ้นสุดวันที่28เนาะ แล้วก็เนื้อเรื่องนี้จะมาวันที่14นะคะ น้ำอันเกี้ยวกาดใต้แสงจันทร์ แล้วก็ quest เนื้อเรื่องโคมไฟกับทะเลยามมืดวันที่18นะคะ10 14 18นะคะ ทุกคน ในเรื่องใหม่จะมา โอเค ตอนนี้เป็นต้อนรับไปก่อนเนาะ ทำตัว อันนี้กิจกรรมนะคะ ตลาดนัดเสี่ยวคืออะไร ใช้เรื่อยๆในตลาดนัดเสี่ยวเพื่อแลก ได้ดีฝึกฝนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็เป็นแพ็คเสี่ยวนะคะเนี่ยแล้วเป็นแพ็คเสี่ยวเหมือนแบบอารมณ์คุกกี้รันนะมันจะขายแพ็คเสี่ยวเพิ่มอีก อันนี้ login นะคะ อันนี้ login มาวันที่11นะคะ ทุกคน login 7วันเนาะ ได้ของดีอยู่เนาะ ได้โชคลาภมาละ กิจกรรมใหม่ๆน่าจะอัพตั้งแต่วันที่10เป็นต้นไปนะคะ กิจกรรมเอ้ย อันนี้ ระบบเพิ่มสิ่งมีชีวิต อ๋อ นี่คู่มือนะคะ ฟังก์ชัน นี่อะไรอ่ะ มีสูตรอาหารเพิ่มใหม่ด้วยนะคะทุกคน เปลี่ยนแปลงสภาพอันนี้ monster ใหม่ item ใหม่นะคะ โอเค แก้ปัญหา quest การเคลื่อนไหวผิดปกติในฉาก cutscene นะคะ มี dungeon หมดหลายคน รายละเอียดนี้ขอข้ามนะคะ เพราะไม่งั้นมันค่อนข้างเยอะเนาะ ทุกคนสามารถอ่านได้ ก็มาบอกว่ามันอยู่ตรงนี้ละกัน ทุกคนจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน อันนี้กิจกรรมหลากสี โอเค ของรางวัล รับก่อนเงิน งอ ก็ไม่มีอะไรเนาะ เราไปลองที่เสี่ยวกันสักหน่อยไหมทุกคน หรือว่าจะไปกิจกรรมถ่ายรูป กิจกรรมถ่ายรูปเหรอ นี่เดี๋ยวไว้ทำตอนเย็นแล้วกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามา มีละ ตอนนี้อาจจะมีไลฟ์ที่เพจนะคะ ทุกคนสามารถไปดูกันได้นะคะ อาจจะไลฟ์กับเพื่อนเนาะ เรามาลองเสี่ยวกันดีกว่า นี่ไงพี่เสี่ยว เสี่ยวสามารถใช้ skill ท่าเพื่อเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว และสร้างความเสียหายลมต่อศัตรูที่อยู่ในเขตเส้นทางได้ เมื่อเสี่ยว ใช้ค่าไม้ตายแล้วเขาจะสวมหน้ากากยักษ์ปักษา ซึ่งในช่วงเวลาของเอฟเฟกต์นั้นความสามารถในการกระโดดของเสี่ยวจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก และการโจมตีปกติการชาร์จโจมตีรวมถึงการพุ่งจากอากาศจะเปลี่ยนความเสียหายธาตุลม แต่พลังชีวิตของเสี่ยวจะลดลงเรื่อยๆในเวลาของเอฟเฟกต์และสถานะนี้จะสิ้นสุดเมื่อเสี่ยวออกจากการต่อสู้ ในด่านทดสอบ จะมีการ drop อนุธาตุเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถสัมผัสกับธาตุไม่ตายตัวละครได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ โอเคด่านที่4นี่ไงดูได้ด้วยทุกคน ดู status ที่เขาให้มานะ 2,000 และ 17,000 ป้องกัน 700ชำนาญธาตุเท่านี้ อัตราคี60เลยเหรอ cri rate อยู่ที่นี่ฟื้นฟูมานานตั้ง135นะคะ เพิ่มความเสียหายลม อุ้ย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 ทุกคนดูนี่ นี่ มีความเตะหอกเบาๆเนาะอ๋อ มันได้คีย์จากตรงนี้ อาวุธ 80 นะ จะ 90 ก็ไม่ 90 งงเวอร์ หรือว่ามันอยู่ที่ AR ของเรานะคะทุกคน ใส่ 4 Artifact Wanderer อัพ 18 ทำไมถึงไม่อัพ 20 คะ งง งงมาก งงไม่ไหวดูสิทุกคน อ๋อ ไม่ใช่ Wanderer นะคะทุกคน เป็น2 Gladiator 2 Wanderer นะคะ อ๋อ นี่นะคะ เขาแนะนำเรามาแบบนี้ กลุ่มดาวไม่ปลดให้ พรสวรรค์เวล8นะคะ นี่พรสวรรค์เวล8ตอนพุ่ง โอ้ แรงอยู่นะ นี่ อ่ะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้นะทุกคนน่าจะดูรีวิวแล้วนะคะ เราก็จะไม่รีวิวนะคะ มันจะยาว นี่มาดูบาบาร่าดีกว่า บาบาร่าให้อะไรมา ฟอร์มนี้ Codex เลยเหรอ ใช้ Brave Heart นะคะ สร้างความเสียหาย 30% แก่ศัตรูที่พลังโจมตีสูงกว่า กลุ่มดาว เอาบาบาร่ามาทำไมอ่ะ เขาให้เราเอาบาบาร่ามาทำไม มาใช้อันนี้ปะ ใช่ไหม เขาให้บาบาร่าเรามาทำไมอ่ะ ก็น้อยไม่เข้าใจ ต้องเป็นบาบาร่าใส่คีย์ด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้น Codex จะไม่ติดเห็นไหม โอ้เลือดเหมือนกันเนาะ โอ้ ใส่คีย์แล้วก็เลือดใช่ไหม นี่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน นี่สนใจบาบาร่ามากเลยอ่ะ นางฟื้นฟูพลังงานเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวละ บวก41เองเหรอ โอเคทุกคน อ่ะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ แล้วก็ปุ๊บนี่ เบาๆ งงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ นี่ เห็นไหมมาละแสนนะเจ๊นะ เออ เออ โยกิตะ โยกิตะ สานะเจแหละ โยกิตะ โยกิตะ เออเลิศดีเนาะโดดอย่างเดียวค่ะไม่ต้องทำอะไร เรียบร้อย จบ เก่งอยู่นะทุกคน โอ้ยพี่เสี่ยวดีเหมือนกันนะเนี่ย เลิศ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  แล้วเราก็จะได้เพชรมานะทุกคน นี่ นี่ตัวที่อยากได้ที่สุดเลยนะทุกคน ในแพ็คของนี้นะ ก็คือน้องดิโอน่า น่ารักมาก ถ้าใครไม่ได้ดูวิดีโอพรีวิวน้องดิโอน่านะ แนะนำให้ไปดูค่ะ น่ารักมาก โอเคค่ะ เด็กคิดว่าจะมีเท่านี้เนาะ แบบคร่าวๆเนาะ ทุกคนสามารถเข้าเกมไปดูกันได้เนาะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันก่อนดีกว่านิดนึงเนาะ เผื่อว่าจะได้น้องดิโอน่า เราต้องไปตำแหน่งกดกาชาดวงของเรานะคะ คือตรงนี้ กดตรงนี้ก็คือแบบว่าได้แต่ของดีนะคะทุกคน อันนี้วันนี้ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวจะ เราต้องไปมีตำแหน่งของเรานะคะ นี่เป็นที่ที่กดประจำเลยนะคะ ถ้าจะกดกาชาที่ไหนก็ต้องมาทุกทีเลยนะคะ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ เตะเข้าให้ นี่ นี่ต้องยืนตรงนี้นะทุกคน โอเค เรามากดเลย ต้องขอให้ได้น้องดิโอน่านะคะทุกคน โอ้ยน้องดิโอน่า อุ้ยเพชรจะมาจากไหนตั้ง1,200ขอดิโอน่าเถอะ จริงๆก็ได้ ใครก็ได้3ตัวนี้คือตัวที่ไม่มีสักตัวเลยนะคะ โอเคค่ะ อ้ายดิโอน่า ดิโอน่าเถอะ อุ้ยขอดิโอน่า คนมา อ้าว ชิงหลิง ดี ดีมาก อาวุธอะไร อาวุธ3ดาว ขออีกตัวได้ไหมอ่ะ อยากได้ดิโอน่า ไม่ได้ดิโอน่า ไม่ได้นะ คือแบบ อุ๊ย ก็ชอบอยู่ ได้กี่รอบอ่ะ เรามาดูกันนะทุกคน ได้อีกรอบนึงอ่ะทุกคน ขอดิโอน่าได้ไหมอ่ะ เรามาดูว่าดิโอน่าจะได้ไหม ขอดิโอน่าเถอะ ขอร้อง นะ ดิโอน่า ดิโอน่า ดิโอน่าขอดิโอน่าเถอะ อ้าว ดิโอน่าทุกคน เย้ โอ้ยในที่สุดก็ได้น้อง เลิศมาก ในที่สุดเราก็ได้ดิโอน่าแล้วนะทุกคน ถือว่าเลิศค่ะ ดีมากทุกคน โอ้ยน้องในที่สุดน้องก็มาหานึกว่าจะไม่มาแล้วนะ10 โลสุดท้าย โอเค ภารกิจ complete นะคะทุกคน เราได้น้องดิโอน่าแล้ว <laughs> สะใจน้องเหลือเกิน ไหนไหนไหน นี่จะให้ดูทุกคน เนี่ย เหลืออีไปตัวคนเดียวนะ ที่ยังไม่มา อาจจะเลือกจากกดฟรีก็ได้ แต่อยากได้ตัวนี้ C2 อ่ะ เพราะมันจะได้คีย์ตลอด ไม่เป็นไร เราได้น้องดิโอน่ามาก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดี ได้ทั้ง2ตัวไหนทุกคน ได้ตั้งดิโอน่า ได้ทั้งกับน้องเชงลิง คือตัวที่อยากได้ทั้ง2ตัวเลย Love ถือว่าแบบว่า mission complete แล้วค่ะทุกคน โอ้ยเกือบจะไม่มาแล้วมิล่ะชีวิต งั้นเราจะลาคลิปนี้ไปกันด้วยกับน้องดิโอน่านะคะ นี่ทุกคนน่ารักมาก โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดแฟนเพจ Facebook นะคะ AjummasCH นะคะ แล้วก็เย็นนี้อาจจะมีไลฟ์นะคะ ที่เพจ Facebook นะคะ อาจจะเป็นช่วงดึกๆนะคะ เพราะว่าต้องรอกลุ่มเพื่อนเล่นนะคะ เพื่อนเขาจะไปตีบอสใหม่กันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลองแซมดูว่ามันโหดหรือว่ามันขินขนาดไหนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ อันยอง